ก่อนหน้านี้เราคงเห็นข่าวคราวกันมาบ้างนะครับ การที่เจ้าของห้องในคอนโดเนี่ยแอบปล่อยเช่าให้นักท่องเที่ยวเข้าไปพัก แบบรายวันรายเดือนครับ ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเอง มีจุดนัดรับกุญแจก็เหมือนไปเช็คอิน แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยมันเหมือนเป็นไปอีกขั้นหนึ่งครับ ก็คือกำหนดจุดไว้เลย ว่าจะแอบเอากุญแจนั้นไปซ่อนไว้ที่ไหน เช่น อาจจะมีกล่องมีตู้ตามต้นไม้นะครับ ทำแบบนั้นทำไม หนึ่งก็คือการหลบเลี่ยงกฎหมายครับ สองก็คือการหลีกเลี่ยงไม่ให้นิติบุคคลของคอนโดนั้นไปตรวจพบ คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับเป็นอีกแห่งหนึ่งครับที่พบการลักลอบปล่อยให้เช่าห้องนะครับ ปล่อยเช่าทั้งแบบรายวันแล้วก็รายเดือนครับ ปล่อยเช่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ และเมื่อไปตรวจสอบครับก็พบว่าเจ้าของห้องก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน มีหลากหลายเชื้อชาตินะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวจีน มีการประกาศเช่าผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ครับ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยทำไม่ได้นะครับ นิติบุคคลคอนโดให้ข้อมูลครับ บอกว่าการตรวจสอบผู้เช่าและผู้ให้เช่าทำได้ยากครับ เพราะว่ามีการหลบเลี่ยงหลายรูปแบบ เช่น สร้างจุดรับกุญแจ หรือการสร้างจุดรับคีย์การ์ดเข้าห้องจากที่อื่นนะครับ และที่ผ่านมาก็ไม่สามารถแจ้งความดำเนินคดีฐานผิดพรบโรงแรม เพราะเข้าไม่ถึงหลักฐานนะครับ ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันครับ
ถ้าเป็นไปได้นะคะ เราก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจเหมือนกำหนดระเบียบกำหนดแนวทางในภาพรวมที่คนทำงานหรือประชาชนทั่วไปจะเอามาปฏิบัติหรือเอามาตรวจสอบเพิ่มเติมในกรณีที่มีต่างชาติ หรือมีคนที่มาจากประเทศอื่นเข้ามาพักในคอนโดหรือในอาคารชุดอะค่ะให้ให้ให้เข้มงวดมากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะว่าเราในฐานะคนปฏิบัติตามกฎหมายตามระเบียบแล้วตามกฎของอาคารนะคะ บางทีเราก็ลำบากใจในการที่จะที่จะดูแลให้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ
ทีมข่าว ThaiPBS ได้รับเบาะแสเพิ่มเติมว่าพบการติดตั้งเป็นลักษณะคล้ายๆกับกล่องเก็บกุญแจบริเวณปากซอยสุขุมวิท สี่สิบแปดทับสอง ค่ะเป็นกล่องลักษณะเดียวกันกับที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ภาพถ่ายดาวเทียมย้อนหลังก็เห็นว่ามีการติดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนพิกัดที่ปรากฏทางสื่อออนไลน์ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเริ่มจากจุดแรกค่ะในซอยสุขุมวิท สี่สิบสอง อยู่ห่างจากปากซอยไม่ไกลนักไปเจอตู้ไม้สีเบจตั้งอยู่บนทางเท้าแล้วมีป้ายข้อความภาษาอังกฤษเขียนเอาไว้ว่าฮัลโหลเป็นสัญลักษณ์พอเปิดตู้ตรวจสอบข้างในไปเจอกล่องกุญแจจำนวนมากแล้วก็มีรหัสเปิดกล่องโดยเฉพาะค่ะพอตรวจสอบจากแผนที่ภาพถ่ายทางดาวเทียมพบว่าจุดนี้มีการติดตั้งตู้แล้วก็ป้ายข้อความมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับไม่ห่างจากจุดแรกนะครับอยู่ในซอยสุขใจที่เชื่อมไปยังซอยสุขุมวิท สี่สิบ ครับก่อนหน้านี้เนี่ยปรากฏภาพกล่องกุญแจติดอยู่บนต้นไม้ครับแต่พอทีมข่าวลงไปตรวจสอบเมื่อคืนวานนี้นะครับ ต้นนี้แหละฮะ ปรากฏว่าทั้งหมดนั้นถูกถอดออกไปแล้วครับ พบข้อมูลนะครับว่ามีการติดตั้งกล่องกุญแจในช่วงปี หกเจ็ด แล้วก็ยังพบอีกหลายจุดครับ ด้านนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และเจ้าของเพจพ่อบ้านคอนโดครับให้ข้อมูลนะครับ บอกว่ามีการแจ้งเบาะแสเข้ามายังเพจว่ามีกลุ่มทุนจีน กว้านซื้อคอนโดแล้วก็ห้องชุด ย่านสุขุมวิทมักกะสัน ห้วยขวาง โดยเฉพาะจุดที่ใกล้กับรถไฟฟ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปเปิดเช่ารายวันครับ เพราะว่าช่วงนี้ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ
มันถูกชนะโดยคนจีนและนอมินีคนไทยที่เป็นนอมินีจากจีนทั้งหมดนะฮะเรื่องพวกนี้มันเกิดมานานมากมันบ่อนทำลายคอนโดทุกที่อยู่แล้วแต่มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่ากรรมการแข็งแกร่งนิติแข็งแกร่งเพียงพอหรือไม่วันนี้คอนโดหลายที่ยังคงถูกโหวตชนะโดยคนไทย แต่คอนโดนี้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเพราะถูกโหวตชนะโดยคนจีนซึ่งเป็นกรรมการนะฮะทำให้ทุกอย่างพังทลายหมดเปลี่ยนกฎระเบียบทั้งหมดเพื่อเอื้อต่อการปล่อยเช่ารายวัน
นักกฎหมายด้านอสังหาริมทรัพย์ระบุว่าการปล่อยเช่าคอนโดมิเนียมแบบรายวัน ผิดพรบโรงแรมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ระบุเอาไว้ว่าถ้าไม่ได้ขออนุญาตเป็นโรงแรม จะมีโทษปรับสูงสุด สองหมื่น บาท และปรับรายวัน หนึ่งหมื่น บาท จนกว่าจะเลิกดำเนินกิจการ
ช่องโหว่ของมันเนี่ยคือตรงนี้ต้องบอกว่า ควรที่จะมีการทางรัฐนะควรจะมองตรงนี้แล้วก็มีการออกประกาศหรือออกระเบียบออกมานะครับอาจจะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่าดูแลเรื่องเหล่านี้โดยตรงนะครับสามารถออกระเบียบหรือว่าประกาศออกมาได้ได้อย่างรวดเร็วนะครับดีกว่าที่จะไปแก้ไขกฎหมายซึ่งมันใช้ระยะเวลานานไม่ว่าการแก้ไขพรบอาคารชุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
การปล่อยเช่าในลักษณะนี้ครับยังถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอาจถูกนำไปใช้เป็นสถานที่กระทำผิดกฎหมายครับ เช่นกรณีล่าสุดนะครับที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเข้าไปค้นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในซอยกรุงเทพนนท์ครับยึดของกลางเป็นซิมบ็อกซ์สามเครื่องแล้วก็มีอุปกรณ์ขยายสัญญาณโทรศัพท์จากการสืบสวนพบว่ามีชาวจีนเป็นผู้ครอบครองครับแล้วก็มีคนไทยเป็นนอมินีในการทำสัญญาซื้อขาย
ประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงรังสิมันต์โรมก็เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหานี้นะคะ ที่ระบุว่าจีนปล่อยให้เช่าคอนโดมิเนียมรวมไปถึงบ้านจัดสรรด้วย ขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลก็พร้อมสั่งการไปยังกรมการปกครองให้เร่งตรวจสอบเรื่องนี้ โดยเฉพาะการที่ปล่อยเช่ารายวันถือว่าผิดกฎหมายค่ะ กรณีที่นายทุนจีนกว้านซื้อคอนโดมิเนียมและปล่อยให้ชาวต่างชาติเช่าพักระยะสั้นในย่านสุขุมวิทสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกบ้านหลังจากนำตู้เก็บกุญแจห้องไปวางเอาไว้ตามจุดต่างๆแม้แต่ต้นไม้เพื่อเลี่ยงกฎหมาย ล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้กรมการปกครองเข้าไปตรวจสอบแล้วค่ะโดยบอกว่าถ้าพบว่ากระทำความผิดและส่งผลกระทบสร้างความเสียหายต่อชุมชนต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติซึ่งปัจจุบันหลักเกณฑ์และกฎหมายให้สิทธิ์คนต่างชาติถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มีชุดออกตรวจนะครับ ก็ <coughs> เราก็ต้องดูว่าถ้าปล่อยปล่อยเช่ารายวันนี่มันมันน่าน่าน่าจะผิดกฎหมายนะถ้าปล่อยเช่าเป็นรายเดือนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
วิธีการตรวจสอบตอนนี้เขาทำยังไงอยู่อะคะท่านเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีชุดออกตรวจสอบใช่ไหมแล้วก็ เอ่อถ้าโดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าเกิดทำแล้วมันเกิด ความเสียหายต่อชุมชนต่อ ประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็คงคงคงต้องดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วถ้าผิดกฎหมายแล้วค่ะจะจัดการดำเนินการกับทั้งคนไทยหรือว่านักธุรกิจที่เข้ามา
ก็ผิดกฎหมายมันคนไทยคนเทศก็โดนหมด
ก่อความวุ่นวาย
นายรังสิมันต์โรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐของสภานะครับระบุถึงข้อร้องเรียนกรณีมีธุรกิจของคนจีนปล่อยเช่าคอนโดและบ้านจัดสรรในไทยจำนวนมากรวมไปถึงโครงการของบางบริษัทนะครับที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของคนจีนแต่ตอนนี้ยังไม่อยากสรุปครับว่าจะเป็นกลุ่มจีนเทาหรือไม่
ผมคิดว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยก็คงต้องให้ความสำคัญนะครับไม่ใช่ปล่อยให้เกิดการดูแลกันเองนะครับแล้วจริงๆนะ ผมไม่อยากจะเอาว่าผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทแล้วกันแต่ว่าบรรดาพวกโครงการพวกนี้มันมีอยู่ไม่กี่บริษัท นะครับเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยเขามีการ ผมจะเรียกมันว่ายังไงคือเขาตั้งเป้าหาลูกค้าจากต่างประเทศเป็นการเฉพาะ เมื่อเขาหาตั้งเป้าหาลูกค้า ต่างประเทศเป็นการเฉพาะเนี่ยมันก็ทำให้มันมีแนวโน้มหรือมันมีโอกาสที่อาจจะเกิดการเอาไปเช่าต่อหรือเอาไปแบบไปทำเป็นคล้ายๆเป็นเหมือนธุรกิจโรงแรมไป
นายรังสิมันต์อ้างว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องทำมีสองข้อค่ะคือโครงการที่จะขายต่อก็ควรจะคุยกับบริษัทเหล่านี้ก่อนออกมาตรการควบคุมและโครงการที่จำหน่ายออกไปแล้วมีสภาพการปล่อยเช่าหรือซื้อให้กับชาวต่างชาติจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและต้องเร่งดำเนินการเพราะไม่เช่นนั้นจะส่งผลกระทบและกลายเป็นว่าคอนโดมีสถานะไม่ต่างจากโรงแรม